ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพีกับช่อง TPtato กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่า แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Onmyoji Global นะครับ ใช่ วันนี้เป็นวันอัปเดตนะครับ อัปเดต patch ใหม่ patch ใหม่วันนี้มีตัวใหม่เข้ามา นี่ตัวนี้ยืนอยู่ข้างหน้านี่เลย อ่ายามะคาเสะ SP นะครับ ดูดูแบบโชตะเป็นโชตะมากเลยอะ แบลแบลใส่แบลนะครับ อ่ะ ไม่พูดมากนะครับ เข้ามาสุ่มกันเลย วันนี้พีทมีอ่าเจ็ดสิบห้ายันฟ้านะครับ ก็จะได้ไหม จะได้ตาม rate ไหม <laughs> สิ้นปีแล้วนะ สิ้นปีแล้วที่ เราจะมาดูกันว่าช่องนี้จะกดได้ตามเศษ เอ้ยตาม <laughs> จะกดได้ตาม rate บ้างไหมนะครับ มาเริ่มเลย เขาบอกว่าให้ กดอันเดียวก่อน ใบเดียวก่อนนะครับ มา
しんしんと雨が降る。
มา
私を呼んでいるようね。
สิบใบ มา อืม เอส พี ละกันนะ ขอตัว SP ทามะโมะ ไม่ได้สักที ไม่มีตัวตีบอส
オイラがいないとダメなんだろ。オイラがいないとダメなんだろ。銭貸してみーな。
มาไหม มาไหม
夢のうまそうな匂いがする。
あそこの人、
มีตัวอะไรไหม
おかしいな。あそこの人、
ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา
眉から出た私を見て、綺麗だと思う。
それ以上私に近づかないで。
อืม <laughs> ดี ดีแล้ว ดีแล้ว ช่วยให้เราระทึกใจมากขึ้นนะครับ ตัว เอส พี บอกว่ายัง ยังไม่อยากโผล่นะครับ ค่อยโผล่ตอนกลางๆแล้วกัน มา เอาดาวแล้วกัน ดาวดาว
尻尾で打っちゃうよ。
เงียบกริบ
痛いかも。
เงียบกริบเลย
怠慢か。最初はドイツだ。
私の一族は
การันตีสามตัวนะมาดิ
みんな天性の踊り子だよ。
<laughs> เฮ้ย ไม่ดีมั้ง แบบเนี้ย ทำไมอย่างงี้เล่า อ่ะ ดาวอีกรอบ โย่
やっと一息つけますわ。
มืดมืดมืดไหม จอมืด
正義は必ず勝つ。
เฮ้ย อะไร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  น้ำ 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 โอ้
我らが荒川の主。
ยังไม่มีก็จริง แต่ไม่อยากได้
虫たちよ、
โอ้
紙すきの邪魔しないでよ。水であなたの罪を洗ってあげます。
ไม่ดีนะเมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่เอาอะไม่อยากได้อะ มาทำไมเล่า <laughs> ดาวน่าจะไม่รอดเอาขอดาวครั้งสุดท้าย
もっと遊びたいな。
อืม
何かがおかしいの。
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
ขอตัวที่ยังไม่มีและอยากได้
今日は何して遊ぼっか。
นะ มาเหอะ
ほら、お前ら、喧嘩はやめい。
ไม่มาเลยเหรอ มาซะหน่อยนะ
眉から出た私を見て、綺麗だ。私の一番大切なお友達。会いに来たわよ。
โอ้ ทำไมมันกริบอย่างเงี้ยทำไมมันกรุบกรุบเกลือเกลืออย่างเงี้ย อ่ะสักหนึ่งใบแล้วกัน พีทมาพีท มาหาพีทหน่อยแล้ว ตัวแรมาหาพีทหน่อย อืมแรมาก อ่ะพีทตาโตอ่ะ
しんしんと雨が降る。
อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
私を呼んでいるようね。
อ่ะ อืม ชื่อช่องแล้วกันนะครับ T P P A T O นะครับ ดูไม่ใช่เลย
わしの逆つぼより硬いものなど存在せんわ。
มาขอตัวที่อยากได้เป็นกำลังใจหน่อยดิ สิ้นปีแล้วนะ
僕はここにいますよ。
私が来たのは
万感の章よ、
感謝なさい。
อืม
万里の道。
ไม่โผล่เลยวะ
人々はみんな天性の踊り子だよ。
言ったはず。
ยามะคาเสะ
賑やかな場所は嫌いだ。
ยามะคาเสะมาหาเราหน่อยมะ โอ้ อ่ะ เปิดไปแล้ว เอ่อ ห้าสิบใบนะครับ ได้มาอีก ได้มาอีกห้าอัน ห้ายันเมื่อกี้ อืม อะไรดีนะ ช่วย หน่อย นะครับ อืม ช่วยนะเธอ
私には
ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ
わしの
ดูดิ
より硬い。
ยามะคาเสะ ยามะคาเสะ มาไหม มาไหม
私の
ตัวสุดท้ายของปีนะ
人、
食らわせてもらう。
おかしいな。
ゴールデンパス。歩道など傷
อาร์เอ้ย เอส อาร์ โผล่รัวๆเลย
正義は必ず勝つ。
お兄ちゃん、どこにいるの？あそこの人、おかしいな。
โอ๊ย ฮะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเห็นคนอื่นเขาได้กันดีๆ มีแจ้งเตือนเต็มไปหมดเลย อืม เอาไป
今日は何して遊ぼっか。
何かがおかしい。
私にはここのつの命があるんだにゃ。
เอ้า ตัวอะไร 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 โอ้
やっと私の出番か。
เซ็งว่ะ
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
มา อะไรอะ งูงูแม่งู แม่งูเอสที โอ้
ようやく願いが叶う。
วู้ อย่างน้อยก็มีตัวที่ เอ่อ ควรสมควรจะมีไว้นะครับ
水であなたの罪を洗ってあげます。水であなたの罪を洗ってあげます。
เออ
カエルごっくん出撃。
僕はここにいます。
เอาลงพี วี พี ดีไหมเนี่ย แม่งูเนี่ย เหลือเจ็ดยันนะครับ มา ดูดิเขาจะมีอะไรปลอบใจแล้วมั่ง มีกระปะหนึ่ง เออ เออ มันเป็นตัวอะไรตุ่นใช่ไหม ตัวตุ่นเนาะ ตัวตุ่นว่าไงอะ นี่มีห่างด้วย นี่นี่นี่ครับตัวตุ่น <laughs>
僕はここにいますよ。
เมื่อกี้เราว่าเป็นนกเหรอ มั่วแล้วเอ้า ยามะคาเสะ ยามะคาเสะ ยามะคาเสะ
尻尾で打っちゃう。
ไม่เอานางเงือกดิ
痛いかも。
あら、
อืม เดินเมฆมาเชียว
いじめられるのがお好きなようね。
อืม มันมีนก มันมีนก นกอะไรก็ไม่รู้ เหมือนนกฮูกมาก อ่ะ นก นกหรือค้างคาว มีนกบิน บินอยู่บนหัว อืม ไม่นกเลย เออ นกจริง <laughs> นกก็คือไม่ได้อ่ะ
あそこの人、
มา ตัวสุดท้าย
おかしい。
ใบสุดท้ายนะครับ สุด สุดท้าย
しんしんと雨が
อืม ใบแรกกับใบสุดท้ายเหมือนกันเด้
私を呼んでいる。
ตัวเดียวกันเลย เยี่ยม ไม่ซื้อแล้ว ซื้อไปเยอะแล้ว <laughs> ก็พี่ก็เปิดจน เอ่อ ครบเลทนะครับ สามตัว แต่ว่าไม่ได้ยามาคาเสะนะครับ น่า น่าปลื้มใจ
あまりま
มา ตัวที่ได้นะครับ ก็ มีเมื่อกี้มี อ่า อาราคาวะ เอส เอส อาร์ อ่า อิบารากิ เอส เอส อาร์ นะครับ
して忘れぬぞ。
แล้วก็
永遠に。
อ่า เอส พี คิโอฮิเมะ นะครับ อืม <laughs> โอเค ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์คลิปให้พีทด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ก็ จนครบ จนถึงสิ้นปีก็ยังไม่ได้ตัวตามเรทเลยนะครับ เรา เอาไงดี ปีหน้าทำไงดี จะจะถึงถึงได้ตัวตามเรทเราต้องมียันเยอะกว่านี้ใช่ไหม ยันเกินร้อยใบเนาะ เห็นคนอื่นเขาแบบ สองสามร้อยขึ้น ถึงจะได้ตัวตามเรท อืม มันต้องเปย์เยอะอะ ก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ปีหน้า ปีหน้าจะลองปรับ การเก็บยันดูแล้วกันนะครับ จะเก็บให้ได้เยอะกว่านี้ จะได้อ่ามีโอกาสเปิดได้ตามเรทมากกว่านี้นะครับ แต่ก็โอเค ได้คิโอฮิเมะมาก็เอามาจัดทีม พี วี พี ได้แหละ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ ติดตาม Onmyoji ของช่อง TPtato มา ตลอดตลอดนะครับ จนถึงสิ้นปีนี้ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงปีหน้าเจอกันใหม่ในเกมนี้นะ ปีหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาให้ดูอีก ตลอดตลอดเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ